พบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่อุบลครับ แดดแรงมากๆ โอ้โหพระอาทิตย์นี่แบบลูกกลมๆเลยนะครับ อยู่ตรงกังหันลมพอดีพอดีเลยนะครับผมของทางร้าน แห่งหนึ่งครับ ที่บอกได้เลยว่ามีเครื่องบินประกอบด้วย นะครับ โอ้โห และ มากกว่านั้นครับยังมีอีกลำหนึ่งอีกต่างหากซึ่งไม่ใช่เครื่องบินครับแต่เป็นเฮลิคอปเตอร์ นะครับผม ใช่และเห็นตรงนี้นี่ทำให้ผมคิดถึงพวกเสาเฉลียง นะครับผม ใช่ครับมีนกอยู่บนนั้นด้วย จิ๊บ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  <chuckles> โอเค แล้วก็มีวัวประกอบฉากด้วยนะครับอันนี้ นี่ครับเล็กนมสดครับผมชื่อร้าน
ยามที่ใจเธอนั้นทำอย่างมึนท้องมีสุขหัวใจคิดไว้เพียงฉัน
นี่ครับมีวัว <chuckles> ฟอร์มูล่าดีเซลโอ้โหได้ มีกิมมิคลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้โหและรวมถึงตู้โทรศัพท์ด้วย และช่วงแบบปลายปีก็จะลุงซันตาคลอสด้วย นะครับเปิดได้ไหมครับเนี่ยผมเปิดได้ด้วยนะครับเนี่ย มีอีก2อะไรนะโอ้โห <chuckles> หนักมากๆนี่สามารถยกหูได้ด้วยนะครับ ใช่ๆ และนี่โทรศัพท์รุ่นเก่าเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดา นะครับผม ใช่เนี่ยครับมี2เครื่องนะครับอยู่ในตู้นี้นะครับผม ใช่เป็นตู้ที่มีชื่อว่าเล็กนมสดครับผม ตรงนี้ผมจะเรียกว่าอยู่ตรงส่วนท้ายๆของซานตาคลอสกันเลยทีเดียวนะครับและนี่ครับจะมีเหมือน ป้ายสถานีรถไฟ เป็นคำว่าเล็กนมสดนะครับผม นี่ครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วย นี่ครับเป็นทางเข้า แดดแรงมากๆชิงจังหวะกับแดดอยู่แต่ก็มีคนเดินผ่านอยู่เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ ยังไงก็ต้องจับจังหวะดีๆแล้วกัน นะครับว่าจะได้กดเมื่อไหร่ <chuckles> นะครับผมแดดแรงมากๆคุณผู้ชมครับ ผมกำลังหลบอยู่ครับเนี่ย นี่โอ้โห มีคนเดินผ่านนะ พอดีพอดีเลย ใช่ร้านนี้คนรับประทานเยอะครับเพราะว่าคน น่าจะเป็นคนในพื้นที่แหละครับที่รู้จักแน่ๆ หนึ่งละสองเป็นคนที่มาจากจังหวัดอื่นแล้วแบบรู้ว่ามีร้านนี้ก็มากิน <laughs> ก็มีมาใช้บริการ นะครับผมชื่อว่าเล็กนมสดนะครับ เป็นร้านของคนอุบล ที่เปิดมานานแล้วแหละนะครับ30 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ผมเพิ่งมารู้ได้ยังไงครับนี่ว่ามีร้านนี้ด้วยนะครับวันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง นะครับผม โอ้มีแบบอยู่ในห้องแอร์ด้วยเหรอครับเนี่ย ใช่จริงๆมันมีบน รถด้วยนะนี่คันที่9เงี้ย นะครับ โอ้โห ใช่ นี่ครับมีแบบโอ้โหที่นั่ง นะตั้งแต่หัวจดท้าย ท้ายจดหัวกันเลยทีเดียว นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมที่สามารถเลือกเมนูสั่งได้เลยนะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเป็นข้าวก็มีเป็นเครื่องดื่มก็มีนะครับผมในนี้มีไหมครับเครื่องดื่ม ไม่มีใช่ไหมมีแต่แบบข้าวใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่โต๊ะดีกว่า นะครับว่ามีอะไรให้เลือกบ้าง นะครับ ใช่ และนี่ครับเป็น รถไฟขบวนเล็กนมสด กันนครอุบลราชธานี <laughs> เป็นโบกี้ที่1อะไรอย่างนี้ นะครับผมโอ้เข้าใจเล่นเนาะ นะครับ <coughs> โอเค อันนี้เราเอาม้วนเดียวจบเลยนะเพราะว่าเรามาอีกทีก็หน้าร้านเลย หน้าร้านแล้วก็ในร้านเลยนะครับ อันนี้มาเหมือนกับว่าเป็นจุดที่คุณผู้ชมสามารถแวะเวียนมาถ่ายภาพกันได้ นะครับ และนมสดนะครับใครไม่เคย มาลองได้นะครับอยู่อุบลนะครับ อยู่ในเมืองนี้เอง นะไม่หาไม่ยาก อยู่ถนน เส้นไหนนะอุบลีสารหรือสุริยาตนะครับ อุบลีสาร <laughs> เกือบจำสับสนว่ามีสุริยาตมันเป็นคู่เส้นคู่ขนานกันแล้วว่าถ้าอุบลีสารนี่คือน่าจะหมายตรงไปเลยก็เป็นสนามบิน ใช่ นะครับผม ใช่ครับด้านบนนี่มีอะไรนะบ้านช่องเม็กเหรอโอ้โหไปช่องเม็ก จริงป่ะเนี่ย นี่ป้ายคำว่าเล็กนมสดนะครับ ก็ เราสั่งไว้แล้วนะครับ บ้านเกิดผลใช่ครับเล็กนมสด นี่ครับจุดรวมพลคนดื่มนม นะครับป้ายตรงนั้นก็มีครับแต่แดดแรงมาก เพราะฉะนั้นมาทางนี้ดีกว่าครับ มีอยู่ทั้งหมด3อย่างที่ผมเลือกไว้นะครับผมเป็น นี่เลยครับปังวิปครีม นะครับ แล้วก็ นมสดเย็นนะครับและนี่ครับไอศครีมนมสดนะครับผมเปิดเลยดีกว่านะครับโอเค ละลายแล้วมั้งครับเนี่ย ชิมเลยครับชิมเลย ไอศครีมนมสด นี่ อร่อย ไอศครีมอร่อย ใช่ใช่ไอศครีมอร่อย ใช่ครับ ไอศครีมอร่อย แล้วก็นมสดเย็นนะครับ โหอร่อยคู่เลย รสเฉพาะตัวเลย นะครับ และนี่ปังวิปครีม นะ เป็นคนชอบกินวิปครีมอยู่แล้วสั่งวิปครีมซะเลย นะครับอร่อย ปังวิปครีม ชิมที่ขนมปังเขาบ้าง ใช่อยากกินแต่วิปครีม แต่ว่าคู่กับวิปครีมแล้วอร่อยนะทำเล่น โหอร่อยครับอร่อยครับ แต่ไม่พอครับ ยังมีเมนูอื่นๆให้คุณผู้ชมได้เลือกด้วย นะครับนี่เลยครับ เพียบเลยทั้งข้าวแล้วก็ไอศครีมแล้วก็ขนมปังนะครับ มีสปาเกตตี้มักกะโรนีด้วยนะ ซอสกับขี้เมาโอ้โห ข้าวไข่เจียวก็มี สเต็กปลาไก่ป๊อปเป็นปลาสเต็กหมูพริกไทยดำสลัดก็มีโอ้โหสปาเกตตี้ก็มียำก็มีนะครับโอ้โหเยอะมาก นะครับเมนูมีเยอะมากจริงๆ นะครับ แล้วก็ขนมปังนี่มี นมสดแท้ที่สั่งไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ปังวิปครีมนะครับแล้วก็ไอศครีมนมสดไม่พอครับมีกะทิมีทุเรียนด้วยเป็น homemade ด้วยนะครับ ใช่ครับโอ้โหมีเลือกเยอะมากแล้วมีปิ้งช็อกโกแลต นะครับผมปังพิซซ่าก็มี นะครับโอ้มีให้เลือกเยอะขนาดนี้ต้องเล็กนมสดแล้วล่ะครับ นะครับผมก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ก็33 ปีเข้าให้แล้วนะครับ ร้านนี้อยู่มานานแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับอย่าคิดว่าเป็นร้านใหม่เพิ่งมาตั้งโอ้โหมาอยู่นานแล้วครับร้านนี้30 กว่าปีแล้วนะครับ33อะไรเงี้ย โอเค ได้ขอทานต่อนะจ๊ะโต๊ะที่6ด้วยแม่พอดีเลย นะนมอย่าหกแล้วกันนะครับผมโอเคช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพบกับผมต่อกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดที่อุบลราชธานีกับอุบลโฟกัสครับ9 นาทีเลย <laughs> จัดไป นะครับ